เรายังอยู่กันใน My Dragon Tycoon นะฮะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่สองล้านสามนะครับ นั่งรอจนได้เงินเยอะๆ เพราะว่าวันนี้เล่นให้มันระวังหน่อยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ตกลงมาหรอกซนจริงๆ วันนี้เราจะมาตามหาสิ่งที่เหลือกันในเกมนี้นะฮะ ในอัปเดตใหม่ skill ของมังกรเรายังไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เกาะนี้น่าจะยังไม่หมด มันน่าจะมีอีก เมื่อวานขี้เกียจรอแล้วนะฮะ เงินไม่พอ ที่หมู่บ้านมังกรของเราตรงนี้ มังกรนั้นกินอะไรบ้าง มังกรกินผลไม้นะฮะ มีแอปเปิล มีขนมปังด้วย ส่วนโรงเรียนนะฮะ สอนเรื่องอะไรกันบ้าง มังกร มีคุณครูมังกรสอนอยู่ข้างหน้าหลับสองคนข้างหลังตั้งใจเรียน นักเรียนทุกคนดูนะ เราต้องพ่นไฟแบบนี้เนี่ยเนี่ยแล้วมันพ่นยังไงคุณครู skill ในการพ่นอยู่ตรงไหน หาไม่เจอ ตรงนี้คือตลาดขายอาวุธ มังกรมาซื้อดาบ เพื่อ โอเค อันนี้อันหนึ่ง อ่าฮะ อ๋อ นี่ไง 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 มีมาใหม่ตรงนี้ เป็นโซนตลาดเหมือนกัน อ๋อ เมื่อกี้ดาบ ตรงนี้คือเกราะ ชุดเกราะมังกร จำเป็นไหมเนี่ย ชุดเกราะ เกราะทอง <laughs> ให้มันน่ารักอ่ะ มังกรซื้อเกราะ เอาไว้ขับมอไซค์เหรอ โอเค ร้านนี้ เกราะเงิน เอาแล้วมังกรผมไปไหนเนี่ย เดี๋ยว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 ไปไหนเนี่ยเจ้ามังกร แค่ตกแมปเหรอ เดินดุกดิกดุกดิกด้วยนะ ส่วนร้านนี้ไม่ซื้อ เปลือง เติมไปเยอะแล้ว มีอีกไหมเนี่ย skill ยังไม่มาเลยนะฮะ มีตรงไหนอีกบ้าง อ๋อ นี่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  ตรงนี้คืออะไร Magic Road ถนนสายเวทมนต์ ไปเกาะใหม่อีกเหรอ ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ขึ้นได้ด้วย ถนนอีก Elder Dragon โอ้โห กว่าจะมาถึงตรง skill ต้องปลดล็อกเกาะตรงนี้ทั้งหมดก่อนฮะ กว่าจะได้ มาถึง skill แล้วฮะ แล้วก็มี Elder Dragon นะฮะ ท่านผู้เฒ่ามังกร ทั้งสามตัวเล็กนิดเดียว มีรองเท้าอยู่บนด้วย มา แกพร้อมยัง เจ้ามังกรตัวน้อย แกจะได้ skill เลยนะ ลุย ขอขี่ด้วยแล้วกัน ไป อะไร increase Dragon Speed เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ในระยะเวลาหนึ่ง นึกว่าเป็น skill การโจมตี ไหนลองสิ เพิ่มความเร็ว กด Q เออ เร็วขึ้นจริงด้วย เกาะเพิ่มอีกเหรอ ดีนะที่ตุนเงินเอาไว้เยอะ สองล้าน แต่พอหรือเปล่าไม่แน่ใจ เกาะเพิ่มอีกแล้วฮะ ทางเข้าหมู่บ้าน หุบเขา บันได อือหือ บ้าน อ๋อ บ้านมังกร หมู่บ้านมังกร นี่อัปเดตเยอะมากเลยนะ อัปเดตเดียวนะเนี่ย เกาะตรงนี้แล้วมีเพิ่มมาตรงนี้อีก ตรงนู้นอีก ไหนจะข้างล่างอีก แล้วทำค่อนข้างดีนะฮะ บ้านมังกร เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ เจ้าของบ้านอยู่หน้าบ้าน เกาะอีกเหรอ อีกแสนหนึ่ง พอไหมเนี่ยตัง บ้าน หุบเขา ประตูทางเข้า skill น่าจะมีสองอันนะผมว่า มันมีสองปุ่ม อะไรเนี่ย Milk shop ร้านขายนมเหรอ อ๋อ เหมือนเป็นโรงงานฮะ เป็นโรงงานผลิตนมเหรอ Super Cow นี่ไง ผลิตนมวัวจริงด้วย หาเงินได้เอ้ย เปลี่ยนจากใช้แรงงานมังกร อ๋อ ยังใช้มังกรอยู่เหมือนเดิม เก็บนมวัวมา เอามาขาย โอ้โห เยอะมากเลย เยอะมากเลย ที่จะถลุงเงิน กำแพงสองด้านฮะ storage ที่เก็บของ เครื่องอัปเกรด โอ้ย Robux อีกแล้ว ไม่เอา อ๋อ บรรจุขวด สีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็สีเหลือง ตรงนี้ก็สีเหลือง สีเหลือง เมื่อวานก็เติมไปเยอะแล้วนะครับ อ่า ถังเก็บนมนะฮะ กล่อง บันไดอีก ไปไหนอีกอะ โอ้โห ยังมีอีกเกาะหนึ่งอีก What เฮ้ย ตังไม่พอนะเดี๋ยว เดี๋ยวตังไม่พอนะ ยังมีเกาะอื่นอีกไหม โอ้โห ตรงนี้เหมือนจะไปได้ บ้านมา บ้านอีกแล้ว บันไดอีก นั่นไงว่าแล้วตรงนู้น โอ้โห ถนน บ้าน ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง My God บันไดอีก บ้านอีกไหม โต๊ะมังกร มังกรกินขนมเนี่ยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมขอบินขึ้นไปหน่อย ดูขนาดความใหญ่ของเกาะฮะที่อัปเดตมา เมื่อวานนี้คือปลดล็อกแค่ตรงนี้นะฮะ วันนี้เก็บมาสองล้านกว่าเพื่อปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็จะหมดแล้วด้วย ตรงนี้รวมๆแล้วจริงๆก็น่าจะล้านกว่านะเมื่อวาน โดยประมาณ และก่อนที่จะมาตรงนี้อีก คือตรงนู้นอีก ตรงแท่นตรงนี้อีกนะฮะ มาตรงนี้ก่อน แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้สองล้านจะหมดแล้ว โอ้ข้างล่างตรงนี้ยังมีอีก โอ้ เยอะไปไหนเนี่ย แล้วเกาะลาวาตรงนู้นผมยังไม่ได้ไปเลย ข้างบนตรงนี้ก็มีอีกฮะ ข้างบนก่อนแล้วกัน พอไม่ไม่รู้เก้าแสน เล่นน้ำได้ตรงนี้ หมดยัง เฮ้ยหมดแล้วเหรอ บ้านใครมาซ่อนตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องซ่อนก็ได้มั้ง บ้านเจ้ามังกรสองชั้นด้วยนะ บ้านหรูเชีย หมดแล้ว โอ้โห แล้วไหน skill อะ skill ผมอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง นี่ไง มีอีก โอ้โห ใครจะไปมองเห็น อยู่ไหน เมื่อกี้ขึ้นมา เหมือนเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่ง นี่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 โอ้โห มีตรงนี้ <laughs> เสริมเกาะออกไปอีก อือหือ สะพาน หมดแน่นอนสองล้าน หมดชัวร์ ประตูก็มา หมดแล้วนะข้างหน้า ไฟ แล้วตรงนี้คือราคาหลักหมื่นหลักแสนหมดเลยอะ แพงเกิน อ่ะ บ้าน บ้านอีก หมดยัง เป็นฟาร์มเหรอ ต้นไม้ ต้นไม้อะไรอีกอะร้านอาวุธ ชัวร์เลย ที่นอน น่าจะห้องนอน ห้องนั่งเล่น Elder Dragon อีกแล้ว หลับอีกแล้วเนี่ย ขยันหลับกันเหลือเกิน เหลือสามแสนแล้ว <laughs> ข้างบนตรงนี้มาใหม่ยังไม่ได้ไปเลยเนี่ย ตังค์จะหมดแล้ว ที่เก็บตังค์ อ่ะ ได้มาอีกสี่หมื่น รั้ว Wooden Toy Shop ไม่เห็นได้ตังค์เลย นึกว่าจะขายของเล่นให้เรา เอ้ย หรือว่าตรงนี้ มีสีเหลืองๆอยู่เหมือนจะได้ตังค์แฮะ ตัดไม้สร้างของเล่น อ๋อ โอเค อืม แล้ววางไว้ใกล้กันด้วยนะ เหลืออยู่สี่หมื่นแต่ยังไม่หมด ยังมีตรงนี้อีก ตรงนู้นอีก โอเคฮะ ได้มา สามแสนเจ็ด นะครับ พอหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยิ่งทำไปของยิ่งแพง ตรงนี้ยังไม่ครบเลยนะ อ่ะ มังกรตัดไม้ แต่ทำไมไม้มันงอกมาเร็วขนาดนี้ เหลือ สองแสนแปด แล้วนะฮะ โต๊ะเตอะ อ่ะ อัปเกรดเดอร์ ว่าแล้ว อันถัดไปต้องเป็นเหลืองๆ ต้นไม้ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดจริงหรือเปล่าเนี่ย ดูก่อน เหลืออยู่แสนเก้า โอเคหมดแล้วฮะ อัปเดตหน้ามาน่าจะเป็นเกาะอีกครึ่งหนึ่งแน่เลย พอนี้มาครึ่งหนึ่งนะฮะ แต่โอเคนะเขาทำออกมาดีนะครับ โมเดลสวยมังกรน่ารัก ไอรัชเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ บินเร็ว ไม่ได้เอาไปใช้กับอะไรอยู่แล้วไง ถนน ต้นไม้ สามหมื่นห้าหมื่นต้นไม้อะไรเนี่ย สี่หมื่นหก Elder Dragon ว่าแล้ว skill อันที่สอง โอ้โห หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตังค์ไม่พอ มันใช้ได้แค่แป๊บเดียวเองอะ มาแล้วครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ้ามังกรพร้อมหรือยัง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับ skill ใหม่ Dragon Fire อ่ะ Strong Flame โอ้โหพ่นไฟได้เหรอ มองไม่เห็นน่ะ หันหน้าไม่ได้ด้วย <laughs> เจ้ามังกรอยากเห็นแกพ่นไฟ เดี๋ยวต้องไปลองกับศัตรู ข้างล่างฮะ ตรงนู้น พ่นไฟเท่าไหร่เจ้ามังกร อือ เท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ดเหรอ เจ็ด เจ็ดเองเหรอ ไงเบาเงี้ย แล้วแป๊บเดียวด้วยนะ โอ้โห เอาดาบตีดีกว่า ห้าสิบห้าฮะ อุตส่าห์ปลดล็อกตั้งหลายล้าน พ่นไฟแค่เนี้ย เบามาก เบาหวิวเลย สีดำม่วง เอ้ย เข้าท่าดีแฮะ ข้างในเป็นไง ห้องนี้ไม่จำเป็นเลยเพื่อน ห้องนี้เปลืองตังค์มากเลย เป็นห้องนอน น่าจะหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะสำหรับอัปเดตใหม่แล้วก็มังกรของเรานะครับ โอเคฮะ นี่คือ My Dragon Tycoon นะครับ กับอัปเดตครั้งที่หนึ่งนะครับ อัปเดตล่าสุด ทั้งหมดของอัปเดตก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ